ขอต้อนรับ
ป่า
เย
พี่เอม้มี่กลิ่นประทุมด้วยค่ะ
ส่งแขกพี่พศมาทางนี้ค่ะ
พี่พศพี่หมอขวัญเชิญเลยค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
ว้าวสวัสดีเอมี่ครับ
โอ้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ค่ะโอ้ย
ทำไมสวยขนาดนี้เนี่ยน้องสาว
ต้องกอดด้วยนะ
ผอมมากเลยหุ่นดีจัง
ผมโอ้
ไปไปนั่งคุยนั่งคุยนั่งคุย
เลยอ่ะ ทำไมผอมขนาดนี้หุ่นดีมากเลยอ่
จริง
ยังไง
ะ
มานี่มาเอมี่มานั่งนี่
ยังไม่มีลูกไง
ยังไงยังไม่มีลูกไง
นั่งนี่นั่งนี่
ยังไงยังไม่มีลูก
นี่ยังไง
เอมี่ครับวันวันๆเอมี่ไม่กินแป้งเลยเหรอครับ
ค่ะ กินค่ะ
ใช
จ่ริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอ
สวยมากคุณ
ผอมเหรออ๋อ
นี่
อืม
สวยเหรอ โอเค
เขาออกกำลังกายน้องชายก็เป็นเทรนเนอร์
หนูจะบอก นี่
เออ
อยู่
นี่เขาเป็น เอฟ ซี เบอร์เบอร์หนึ่ง
ของ
ชอบ
แข่ง
เปาเปา
มากเป่าเป่า
แข่งกับพี่กะละแมของเป่าเปา
ตอนแรกไม่มีไลน์กุ๊บกิ๊บไปขอไลน์คิดมา ส่งไปแบบว่าฉันชอบเป่าเป่ามากดูตลอดเวลาดูคลิปตลอดก่อนนอนอ่ะ
ไลน์มาเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเป่าเปาที่เป็นเด็กขอทานตอนนี้เหรอ
ใช่เป่าเปาเด็กคนนั้นนะคะ อยู่พักยาจกอะค่ะ เห็นยังเห็นคลิปนี้ยัง
เออเห็นแล้วค่ะ
นางพ่อนางไม่อยู่ไง พ่อนางทิ้งนางไป
เออ
เผื่อเผื่อใครยังไม่
ไหนขอดูคลิปหน่อย
หารายได้พิเศษเหรอ
ได้ดู ขอดูหน่อยขอดู
นี่
ไหนขอดูภาพหน่อยฮะ
หน่อย
คือ
ผมได้ข่าวมาแล้วนะครับ
คือพ่อนางไปพ่อนางไม่ได้ทิ้งตังไว้ให้แม่ไง แม่ก็เลยพานางไปเป็นขอทานอยู่พักยาจกนี่เห็นไหม
อ๋อ นี่ไง นี่
เพราะ
แล้วข้างๆนั่นใครอ่ะ
นะหลานอีกคนนึงน้องอินดี้
เออ
โถอินดี้โดนไป
พาต้องมีพี่
ดูสิแล้วก็เนี่ยเก็บเงินด้วยดูดิ
ด้วย
เออต้องมีพี่ดูแลน้องและเป็นยาจกจริงๆนะจกแต่แบงค์อย่างเดียวเลย
เออ
ขอส่วนแบ่งก่อน
สอนมาดีสอนมาดี
ขอส่วนแบ่งก่อน
เหรียญไม่เอานะ
อันอันนี้เขาได้จากพ่อหรือแม่มาครับ
กิบกิบไม่รู้อ่ะกิบว่าน่าจะได้ จากแม่นะเรื่องเงินเงินเนี่ยเพราะแม่ก็ต้องขอพ่อตลอดเลยอ่ะพ่องกมากเลยพ่อไม่ให้
จากแม่ อ๋อ
โอ้อันนั้น
ดูสิดู
ก็ตีนะ
จบละ
ดิดูดินางเป็นพักยาจกจกตังแต่นางนางก็นั่งอยู่อย่างนั้นนางนั่งเป็นขอทาน
เออ
นี่เอมี่รู้ไหมว่าเป่าเปาอ่ะ เวลาไปไปโชว์ตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ เป็นรู้
คนคนมายิ่งยิ่งกว่าศิลปินเกาหลีอีกอะ
จริง
พี่มี่ชอบมากเลยพี่มี่บอกว่าไหนช่วยพา
ชอบมาก
ยังเจอหรือยังเจอหรือยัง
มาหน่อย
ยังไม่เจอ
เอาเหรอ
ยังไม่เคยเจอ
เออ
โหลดติ๊ก
เลย
พี่มี่บอ
เกอร์ยัง
เจอแต่พ่อโดดแล้วค่ะ
กว่า
เจอแต่พ่อยังไงครับ เล่าสิฮะ
ไม่ใช่เจอพ่อในงานแต่งงานแล้วก็
เอ อใช่
อ๋อ
คุยกับแม่แต่ตัวลูกยัง
พี่เอมี่บอกว่าพี่ขอไปบ้านได้ไหมพี่ขอไปดูไปดูที่บ้าน
เลย เออบอกว่าขอไปแบบขอไปนั่งเล่นได้ไหม
เฮ้ยเอาชาชาไปด้วยได้ไหม
เออได้
ชอบเหมือนกันใช่ไหม
ชาชาอยากมาวันนั้น
ชอบเหมือนกัน
ชาชาก็โทรตลอดเวลาเมื่อไหร่จะได้เจอเป่าเป่า
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังเอามาเนี่ยทำบุญนางหน่อยนางเป็นพักยาจกตอนนี้นางเป็นยาจก
เด็กอะไรก็ไม่รู้น่ารักมาก เอาไปเลยเอาไปเลย
เอมี่ พูดถึงเรื่องแต่งงานตอนนี้แต่งมากี่ปีละ
ค่ะ แต่งมาสามปี
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ
อะไรที่ทำทำให้คุณสามารถมัดใจผู้ชายคนเดียวได้อะ
คนเดียวได้นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย
อุ้ยคนเดียว
ไม่ใช่หมายความว่าทำให้เขาโฟกัสกับเราดูแลกับเราได้ตลอด
คนอื่นไม่ได้ เขายังอยู่เหรอ
จะสิบปีแล้วใช่ไหม
เวลา
สิบสิบสามปีนี้ปี
แต่
คบกันสิบ
ที่สิบสาม
เพิ่งแต่งมา
สาม
คบกันสิบสาม
เพิ่งแต่งมาสาม
แต่ง
ปีแต่ง
ปี
สาม
สาม
อืม
ก็นี่ไม่รู้อ่ะอาจจะพื้นฐานความเป็นเพื่อนมั้ง
อืม
มันเป็นเพื่อนกัน
อืม
แล้วจะมีไหมเบบีเมื่อไหร่จะมี
ซะมากกว่า
plan หรือยัง
เบบี
ตอนแรกน่ะ
นี่เอาเองสิแบบเนี้ยหัวละล้านอย่างเงี้ยเอาสิ
เออ ตอนแรกกับคุยกันว่าจะไม่มีแต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจอะว่า
อ่า
ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนอะไร
เพราะอะไร อ่ะเดี๋ยวเอมี่
อะไรที่ทำให้เปลี่ยนเป่าเป่าเปล่า
นี่พี่เคหนูจะ
เปล่าเปล่า
จริงๆนะหลายคนไม่อยากมีลูกพอดูเป่าๆแล้วแบบเริ่มเปลี่ยนใจแล้วเอาไงดีวะเอาไหม
จริงๆ จริงๆ คือรู้สึกว่าแบบ เออแบบเป็นสีสันกับชีวิตดี
ใช่
เออ
แล้วแบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เป็นเด็กตลกเนาะ
แล้วทำไมถึงตอนแรก
แต่ลูกฉันออกมาคงไม่ตลก
ทำไมตอนแรกถึงอยากไม่อยากมีอ่ะ
ไม่ก็รู้สึกว่าแบบอยู่แบบนี้ก็ happy ดีแล้วก็แบบ จะอยากไปไหนก็ไปอยากทำอะไรก็
อ๋อ
ไม่อยากมีห่วงใช่ไหม
ทำ ใช่แล้วก็
อืม
อยากจะมีชีวิตที่แบบอิสรภาพเหมือนสมัยก่อน
รู้สึก เออแล้วก็รู้สึกว่าสังคมแบบทุกวันนี้คือแบบเป็นคนขี้แบบขี้กังวล
อืม
ก็แบบ
พารานอยขี้พารานอย
เออก็กลัวว่าแบบจะเป็นห่วงมากเกินไป
อืม
อ๋อทำงานไม่ได้ด้วย
อืม
อะไรอย่างนั้นน่ะฮะ
อืม
อืม
ทำงานเหรอได้อยู่
อ้าวหมายถึงว่าเราเราทำงาน คือไม่ใช่เหมือนเขานะที่ทิ้งลูกไว้ที่บ้านตลอดเลย
เดี๋ยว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 
อ๋ออย่าเล่น
ดิฉันดิฉันอยู่นะคะ
เออ
รู้ค่ะรู้
ดิฉันเป็นแจวนะคะ
เออ
คือเขาคืออย่างพี่เอมมี่จะเป็นสไตล์อย่างนี้แน่เลยแบบอะไรก็ไม่กล้าอะไรก็กลัวอะไร
อืม
คือเหมือนกับว่า
ก็กลัวแบบ
กลัว
สังคมทุกวันนี้คือแบบมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
มันโหดร้าย
อืม มันโหด
อะไรอย่างเงี้
ขึ้นนะเนอะ
ร้าย
ยอืม
อืม